สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมในช่องนะคะ Channel นะคะ วันนี้อยู่กับเกม Minecraft ในโหมดธรรมดาธรรมดา อยู่กับใครบ้างครับ
เมดน้อยอันทีวีค่ะ
อยู่กับใครครับคุณซัน
สวัสดีครับผมซันครับ
มาพูดตรงนี้สิจะไปพูดอะไรตรงนั้น แบบโอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นโหมดธรรมดาธรรมดากันนะ
วันนี้
ธรรมดาธรรมดาต้องพูดแบบนั้นด้วยเหรอ
เราอยู่กับสามซ่าตะลุยไมค์ครับ แล้วสร้างถึงได้ขนาดนี้ถือว่าบุญมากขอไปเก็บของก่อนแล้วกัน
โอเควันนี้เราจะมาฟัดกันนะครับ
เดี๋ยวจะมาฟัดเตรียมดาบไปแล้ว
ถ้าฝนอันนี้ฟอร์จูนใช่ไหมฟอร์จูน3มันทำอะไรได้ปะ
ฮะ
ฟอร์จูน
ไม่รู้อ่านไม่ออก
ฟอร์จูน
ฟอร์จูนไม่รู้เหมือนกัน
อ่านไม่ออกหาแล้วก็แปลให้แล้วนี่
ฟอร์จูน
โอ้พี่ไก่
ฟอร์จูน
เตรียมโหดไปแบบ
ต้นฝนมันเป็นบอนะครับ
ไม่รู้ว่าฟอร์จูน
ก็พี่
บาโอเคเราจะไปตกปลากัน
ตุ๊กตา
เราไม่มีเบ็ดตกปลา
ทำเองสิครับ ปาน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 าดียอ
แล้วมียาอยู่อันหนึ่งเด็กเอาไหมไม่ต้องเปิด
ฮะ
แล้วผมก็ต้องมีอะไรแลกคราวนี้เราจะไม่
แลกกันแล้ว
มันต้องแบบแลกอย่างเดียวห้ามขอต้องมีของแลกด้วยถ้าจะเอาต้องมีของแลกด้วย
กายก็บอกก็จะเสกดาบเอ้ยเสก อะไรให้
ก็ให้แล้ว
เหรอ ไม่เห็นเลยอ๋ออยู่ในกล่องใช่ไหม
เรากินแล้ว
เราจะ
What the fuck
แลกกับอะไรจ๊ะ สารเอ็กซันต้องการอย่างไร
มันไม่ต้องการเนื้อแล้วแหละมั้ง
ต้องการอย่างใด
มี 43
ก็แค่ต้องการเหล็กเท่านั้นเอง
โอ้โหเหล็กมันยังไม่มีเลย
เราไม่มีสักอันเลย
แค่อันหนึ่งก็พอละ พอใจ ไม่มีสักอันเลย
ใช่
มีแค่อะไร
มี redstone นะ
redstone เนี่ยนะ
มี redstone มีอันเลย
เออก็ได้อะ redstone ก็ได้ redstone
กี่อัน
โอเคมาแล้วครับปู
สองอันก็พอละ
กินเข้าไปเลย
งั้นให้แถม3-5 อันเลยค่ะ
โอ้โห
พอ redstone หาง่ายมาก
Thank you ที่อุดหนุนนะจ๊ะ ใช่
เฮ้ย วันนี้เราจะไปตะลุยถ้ำไหม
อ่ะแลกกับ
ก็ได้นะ
ป้าเราไปตะลุยถ้ำกันเลย
Thank you หนึ่งอัน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดตูดนะเอ้ยกด sub
กด subscribe สิ
เพื่อให้เรารอดกลับมาจากถ้ำ
กดตูดดื้อกดตูดดื้อ
ยังไม่มีเบ็ดอ่ะยังไม่พอเด็กกันหนึ่ง
กดตูด
ไปดิเราไปนี่เราจะไปทำกัน
เดี๋ยว
เดี๋ยวดิ รอด้วย
เอาของไปด้วยนะเอาที่ขุดไปเยอะๆ
โอ้ที่ขุดไปโต๊ะตุ้ย
ไม่เป็นไร วันนี้และนี่ก็คือ
ปาที่หนึ่งของเรานะ
ชื่อว่า ชูก้านะคะชูก้าไรเดอร์
ชูกาเคน
ชูก้าไรเดอร์ค่ะ เขาชื่อชูก้าไรเดอร์ประเทศนี้
เขามีแต่ sugar cane ไม่ใช่เนี่ย
ไม่รู้สิ
เอ้ยผิด
ไม้เราจำกัดมากมีน้อยมาก
เดี๋ยว
โอเคเดี๋ยวเราจะเอาไม้ไปด้วยนะครับ
แป๊บนึง
ไปเท่าไหร่ดี
รอด้วยรอด้วย รอผมด้วย
โป้ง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 
โป่งโป่ง
ชีตังเมโป้งรวยโป้ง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 
รองปองปอง
โอเคเราจะเอา
มีตองรู้
อะไรไปบ้าง
สร้างสักสองอันกันก็ได้
ที่ขุดนะครับที่
ใช่ที่ขุด
ขุดหินต้องเอาเยอะมาก
ซันเอาตอดไปด้วยเอาตอด
เดี๋ยวเราจะเอาอาหารไปด้วย
ซันจะเอาตอดไปด้วย
อาหารที่ขึ้นได้เยอะมากอาหารที่ขึ้นเยอะมากในตอนนี้ของผมคือ
เอาอาหาร
พายฟักทองค่ะ
โอ้เย่
ไผ่ฟักตู
ขึ้นเยอะมากพอสมควรขึ้นแบบโอ้โห
บอยบอย
โอเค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 
อะไรก็โอ้โอ้โอย
อปัจชเยอปติเทเทนา
อาปาติเทเทนาอปาชยาอปาติปืดปืด
อปัจจยาอปติเน
โอเค
เฮ็ดอะไร
สร้างอะไรกับอะไรนะลืม ก็ลืมอ่ะอ๋อขออภัยค่ะมี sugar นี่
ฉันออกมาแล้วเด้อออกมานอกบ้านแล้ว
sugar cane
สวัสดีพี่ปอ
โอเคไฟเราต้องเอาไปเยอะๆเอาเนื้อไปด้วยลืมยังไง
ฉันเอาเนื้อไปแล้วเอาตอดไปด้วยฉันเอาตอดไปแล้ว
เนื้อหมูเราไม่ต้องเอาไปเอ้ยเนื้อวัว
เนื้อวัว
เอ้ยเนื้อแกะเราไม่ต้องเอาไปเอาเนื้อไก่ดีกว่า
เนื้อไก่
อันนี้ผมไม่ได้โปรนะครับเนื้อไก่
ฉัน
ก็สังเกตตรงนี้ผมได้ผมฆ่ามัน เนาะทำได้ผลได้ครับ
ใช่ค่ะเขาเป็นนักฆ่าระดับโลกแล้วมั้ง
นะคะทีวี
ใคร
อะไร อ๋อ
ได้เลยท็อตน้อยเกินไป
ซันมี20 อันแล้วค่ะมา
อะไร
ฮอต ตอด
โอเค อาหารก็พอสมควร ไม้ก็พอจะมี
ครับตอดอีก2 อัน
ส่วนหินเดี๋ยวขุด
ตรงไอ้ซันก็เตรียมของยังล่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตไปตัดไม้ตอนนี้ล้างไม้มากเลย
เตรียมแล้วที่ขุดด้วย
อ๋อเนี่ยไม้อยู่
ไม่มี ไม้ตอนนี้ฉันจะไม่มีไม้
ลืมไปของใครของมันนี่หว่า
ซันมีสติ๊ก
เดี๋ยวคืนนี้นอนก่อนนะ
ก่อนอื่นเรานอนก่อนมาเต้าฝนอยากได้ไม้ไหม
อยากต้องแลก
หาอะไรแรก
อะไรอ่ะ
พายก็ได้ สองอันเอาไม้กี่อันล่ะ
วันนี้ต้องนอนก่อน ทุกคนนอนหรือยัง
ฮะ
เอาไม้กี่อัน
เป็นบล็อกที่ยังไม่แปลนะประมาณ การจะให้เท่าไหร่ล่ะ
แล้วแต่เต้าฝน เอาเยอะพายก็ต้องเยอะ
อะไรดี
เฮ้
ประมาณ
ย
9
เก้านะ
ทำไมฉันเหมือนมืด
พายเท่าไหร่
ไปสาม
เร็ว
โอเค อาหารเดี๋ยวหนูจะใส่เลยนะ
โอ้ยเร็วๆรีบนอน
ไปเลย โอเคสามไม้ค่ะแลกเปลี่ยนค่ะ
Enderman มาแล้ว
อ่ะแถมหนึ่งอัน
Thank you
นี่ด้วย ไม่ใช่แถมอันนั้นแถมอันนี้
โอเค
มานอนนอนนอน
แยกบ้านกันเลย
ไก่จ๋าเราไม่อยากฆ่าแกเพราะแกตกใจ
ไหนว่าพายอ๋อนี่
ใส่มันจะมีเพิ่มอยู่3อันนะ
รู้แล้ว กินพายกินพาย
ปีเตอร์ ปีเตอร์ฝน
ยำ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 
มองด้านขวา
นอนนอนนอนเอายังไม่ค่ำ
อะไรล่ะ
มองด้านขวา
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอานอนได้ยัง
นอนแล้วไอ้ซันน่ะ งั้นขออนุญาตตัดคลิปเตรียม
เดี๋ยวเดี๋ยว
monster ครับ monster
ของแล้วก็ถึงแล้วกันเลย
นอนละ
โอเคเดี๋ยวใต้คลิปก่อนนะครับโอเคนะครับตรงนี้นะเป็นจุดที่เราจะมานะ
ใช่แล้วครับปู
มาแล้ว
เราจะขุด3ท่อนนะครับโดยที่ไม่ให้ซันขุดเพราะซันไม่ขุดไม่เป็น
แถวบ้านใช่ไหม
ขุดเป็น
แล้วขุดลงไป เนี่ย3ช่องเนี่ย
เราจะมาดูสภาพ
สามช่องไหน
แถวบ้านเราต้นไม้เต็มมาก เอ๊ะอะไรอะไก่
เอาไปขุดอะไรตรงนั้นน่ะ
ฮะ
ขุดเป็นขุดเป็นขุดเป็นเหรอขุดเป็นเหรอ แล้วมาอะไรตรงนี้ล่ะ ขุดตรงซันดิ เอารู้ละ ซันอยู่นั้นไป อยู่นั้นมาตะฝนมากระโดดมาตรงนี้
ตั้งแล้วนะ
เออ
วิว งับ
ไปฝั่งนู้นสิ
นี่นะ
เออแล้วขุดลงซันก็ขุด แต่แกก็เสียวลาวานะ
อืม
เออซะว่าเสีย
เดี๋ยวซันขุดมาซีตรงพี่ ขุดตรงพี่เออ ซันไม่ต้องขุดอยู่เฉยๆ
เราขุดไหม
หนึ่งพี่ซันไม่ต้องขุด
ต้องหนูขุดไหม
เอาขุดดิ อาซันก็ขุดด้วยของซันอะ
กี่ยูโรมันไม่บอกหรอก
เดี๋ยวพี่เอาขุดเลยขุดตรงไปเลย เดี๋ยวพี่จะบอกว่าให้หยุดตอนไหน
ไว้ เดี๋ยวจะขุด
โอเควิธีเราก็จะขุดอย่างนี้กันนะ ขุดดิซัน หยุดอะไร เนาะยังอยู่ดี พอ โอเคจุดนี้นะครับเป้าหมาย คือหาไดมอนด์ อันนี้วายอะไรดูยังไง
เดี๋ยว
ดูไม่ได้ใช่ไหม โอเคแล้ว
วันนี้เราก็ขุดมาทุกคน
มาทุกคนขุดเป็นห้องเลย ขุดไปขุดมาอาจเจอเนี่ยเจอเหล็กแล้วของกายโดครับ ของกายอย่ายุ่ง
ได้
ช้างกายอยู่นี่
อันนี้คือ ที่หนึ่ง
ที่ของซันนี่ อู้เจอเหล็กแล้ว
เอาขุดไปเลย
โอ้ทำไมหนูช่าง
ให้ซันไปเลยใช่ไหม
เออขุดไปดีแล้วค่อยเอาไปเผา
มีเหล็กไหมเนี่ย
โอ้โห มีแต่กวด
มีแต่กล่อง
ฉันไม่มีอะไรเลย
โอเคเดี๋ยว
เอ้ยฉันมีไม้สามอันพอดีเลย
ทำอะไร
ก็ทำที่คามไงเย่เย่
อู้เอาไม้ที่แปรรูปมาแล้ว ผมนี่สะอื้นใจเลย
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรมากแกอยากจะบอกว่า
9 นาทีแล้ว
โอเค
ในเวลานอนแล้ว
นอนอะไร
เราขอขุดตรงกลางเลยแล้วกัน
ต๊อดต๊อดปักต๊อดไปด้วย
เพราะเราไม่มีรายได้
เอ้าแกก็จะขุดมาแกขุดตรงอย่างนี้ด้วย ขุดช่องเดียวของตัวเองไปเลยจน
อย่าแต่
ขุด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 
มันจะเป็นดินล้วนเลยนะ
ไกลมีแต่หินนะ
มีแต่ดิน
กวดอีกแล้ว
ผมนี่เอามาครบเลยนะ
เนี่ยสุดผมจะขุดมาอย่างนี้ครับ
ผมจะขุดไปยังไงนะ
ขุดไปหลายๆบล็อก
โอ้โหหลายๆพวก
ทำไมโลกฉันมีแต่ดิน
แล้วตุยตุยตุยเลยถึงกับอึกเลยเลยเลย
ดินหมดเลย มีดินให้ฉัน
มองไม่เห็นนะครับ
มีอะไรฉันไหมอ่ะโอ้
ฉันมีต๊อดเด็ก
shit โอ้ย
โอเคจุดไฟ โอ้ย
ฉันก็เอาต้นมาแล้วโอ้เย่
ฉันก็พูดมั่วตัวไปหมดเนาะพูดอะไรไม่พูดไม่พูดตรงตัว
อู้เล็กแล้ว
โอ้ดิน
ใครมีไฟบ้างอ่ะ
ซันนี่
แกก็มี ทำไมต้นฝนไม่เอามาล่ะ
ขอละ เราไม่มี
เออ
เอ้าแล้วทำไมไม่เตรียม
เรา
ใช่แล้วถูกต้องแล้วทำไมไม่เตรียมครับ
ไม่มี
ทำเองเลยครับ
เราไม่มีอันนั้น
ของใครของมันครับ
ไม่มี
ของใครของใครครับ
ดับเพลิง
ไม่มีดับเพลิง
แต่ไม่มีทอช
ต่อย
แล้วทำไมไม่เอามา
บอกว่าไม่มีทอช
เอาแล้วทำไมไม่แล้วมีถ่านไหม
ซันมีถ่านเนี่ยสองก้อน
เอ๊ะ ก็ทอชก็เป็นถ่านไง
แล้วก็
แล้วมีถ่านไหมล่ะ
ไม่
ซันให้
ท็อตกับถ่านไม่เหมือนกัน
ถ่าน
เหมือน
ไม่เหมือน ท็อตเป็นไฟถ่านเป็น
เออ
หิน เอ้ไม่ใช่ถ่านก็เป็น
โอ้ยมันจะมีแร่อะไรฉันได้มั้งเนี่ย
โอ้ shit
11 นาทีแล้วจ้ะ
เดี๋ยวเราคอยต่อ
เพราะว่าตอนนี้
part สองนะ โอ้ยตัน โอเคทางนี้ไปได้ โอ้ตัน
โอ้ตันอยู่นั่นแหละ
พังไปหนึ่ง
โอ้ทางนี้ไปได้
โอ้ขี้โคตรดีเลย
หรือจะขุดลงไปต่อก็ได้นะครับ
แต่ผมไม่พุดลงไปโต
หน้ากากไอ้ดำ
แล้วต่อนาฬิกาได้
ตอนนี้หินได้เยอะมาก
อู้ว้าวกูเหล็กอีกแล้วอู้ทำไมฉันเจอแต่เหล็ก
ทำไมซันเจอแต่เหล็กวะ
เราไม่ได้เจออะไรเลย ฉันสิ้น
จังซีมันต้องถอน
หรือว่าจะเอาไปอันนึงก็ได้นะซันแบ่งให้
ไม่ต้องหรอกค่ะ
ใจดี
ดีเคยดูตัวเองตายห่าก็ไม่มีใครช่วยเนาะ
มืดมืด
มืดมืดฉันปักทอด
เปาะ
โอเค
ไม่ทันพี่
thank you ค่ะ
เปาะ โอเค
เฮ้ย thank you ซันนี่พี่ไก่ แต่ไม่ใช่พี่ไก่
ซันให้ตะบนนะ
เออซันปักให้
บักให้หน่วยหนึ่ง
อ๋อ อ้าวแล้วทำไมซันไม่ขุดอ่ะ จะตามคนอื่นไปทำไม
เจอแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จะเล็กเหรอ
ไม่ต้อง ไม่เจอทอชแล้ว ไม่เจอทอชเจอถ่านเออ
ทานนี่ฮะ
แต่ว่าไม่มี stick ใช่ไหม
มี
เอาเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้คืออะไรโอเค
ตรงนี้มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
โอเคจบ part 1เลยไหม
โอเคค่ะจบ part หนึ่งก่อน
โอเค อย่าเอ้ยก็
ออกเกมเลย
ขอจบเพียงแค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์แล้วก็ sub นะครับ
บ๊ายบาย
ใช่ค่ะ
บ๊ายบายเดี๋ยวเราต่อ part 2เลยติดต่อกันเลย
เย้
บ๊ายบายสวัสดีครับ